เราก็ใช้ชีวิตกันแบบปกตินะคะ เพราะว่าเรามีเครื่อง กันความหนาวนั่นเองนะคะโน่นเห็นไหมคะเพื่อนๆเขาไปปั่น เพราะว่ามันก็เป็น ภูมิภาคของแต่ละประเทศนะที่เขามี อากาศที่แตกต่างกันไปหลายๆ พาเพื่อนๆชมสโนว์กันนะจ๊ะ อากาศ นี่นะเป็นประเทศนะจ๊ะเพื่อนๆ สโนว์ขาวไปหมดเลยนะเพื่อนๆประเทศนะจ๊ะเพื่อนๆ สโนว์ขาวไปหมดเลยนะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆชมสโนว์กันนะจ๊ะ อากาศ นี่นะเพื่อนๆลุยป่าสโนว์จ้า ดูเลยจ้าเพื่อนๆนะเห็นไหมคะ ต้นไม้แล้ว แห้งแล้งนะคะต้นไม้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ก็มีเครื่อง กันความหนาวนะ จะเป็นเสื้อนะคะ แล้วก็ หมวกถุงมือขออภัยนะคะ สะดุด โอ้ my goodness เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วนะคะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะก็มีเครื่อง กันความหนาวนะ จะเป็นเสื้อนะคะ แล้วก็ หมวกถุงมือขออภัยนะคะ นี่นะ ดูนะเพื่อนๆแต่ตอนนี้ก็เห็นเป็นสโนว์อยู่นู่นนะคะ เรา เสียงเขาเอ่อเสียงที่ดัง ก็เป็นเสียงรถ เก็บสโนว์นะจ๊ะที่เขาปั่นสโนว์ไว้นะคะเพื่อนๆสโนว์อยู่นู่นนะคะ เราเดินอยู่ในน้ำแข็งเลยนะคะวันนี้นะเพื่อนๆใส่หมวกสองชั้นเลย <laughs> อากาศหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆแต่ก็เอ่อ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วนะคะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วนะคะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะสโนว์อยู่นู่นนะคะ เราจะปั่นพุ่งออกไปแล้วเดี๋ยวสมคิดถ้าสมคิดเดินไปถึงนะคะสมคิดจะให้ดูนะคะเวลาเขาปั่นสโนว์ สะดุด โอ้ my goodness ประเทศนะจ๊ะเพื่อนๆ โอ้ย snow ขาวไปหมดเลยนะเพื่อนๆนี่นะคะตอนบ่าย ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะตอนนี้นะคะ คิดก็จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ เราก็จะไปทำงาน นี่ก็เป็นทางเดินนะคะนี่ก็จะเดินไปเพื่อนๆ snow เพื่อน เสียงเขาเอ่อเสียงที่ดัง ก็เป็นเสียงรถ เก็บ snow นะจ๊ะที่เขาปั่น snow ไว้นะคะเพื่อนๆสะดุด <laughs> โอ้ my goodness ก็ตกลงมาพอสมควรนะจ๊ะ ผมคิดก็ใส่ <laughs> เพื่อนๆเดินลุยป่า snow จ้า เสียงดังนั่นไม่ใช่เสียงอะไรนะคะเพื่อนๆเป็นเสียงรถที่เขาเก็บ snow นะจ๊ะ เขาก็จะใส่ snow ก็มีเครื่อง กันความหนาวนะ จะเป็นเสื้อนะคะ แล้วก็ หมวกถุงมือขออภัยนะคะ <laughs> จะปั่นพุ่งออกไปนะเดี๋ยวสมคิดถ้าสมคิดเดินไปถึงนะคะสมคิดจะให้ดูนะคะเวลาเขาปั่น snow snow อยู่นู่นนะคะ เรา เดินไปนะคะแล้วก็เสียงที่ดังนั่นเป็นเสียง เอ่อเขาใช้เครื่องเป่า snow นะ พาเพื่อนๆชม ก่อนนะจ๊ะก่อนจะไปทำงานจ้า ต้องเดินระมัดระวังนะเพื่อนๆไม่งั้นมันจะลื่นนะคะ เดินอยู่ในน้ำแข็งเลยนะคะวันนี้นะเพื่อนๆใส่หมวกสองชั้นเลย <laughs> อากาศหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆแต่ก็เอ่อเราก็ใช้ชีวิตกันแบบปกตินะคะเพราะว่าเรามีเครื่อง กันความหนาวนั่นเองนะคะโน่นเห็นไหมคะเพื่อนๆเขาไปปั่นนี่นะคะตอนบ่าย ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะตอนนี้นะคะ คิดก็จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ เราก็จะไปทำงาน เราก็ใช้ชีวิตกันแบบปกตินะคะเพราะว่าเรามีเครื่อง กันความหนาวนั่นเองนะคะโน่นเห็นไหมคะเพื่อนๆเขาไปปั่นถ้าเราล้มไปก็แย่แล้วนะคะหัวเข่าค่ะ สูงวัยสูงบอกอุ้ยนั่นว่าแล้ว สมคิด จะล้มแล้วเพื่อนๆสะดุด โอ้ my goodness ถ้าเราล้มไปก็แย่แล้วนะคะหัวเข่าค่ะ สูงวัยสูงบอกอุ้ยนั่นว่าแล้ว สมคิด จะล้มแล้วเพื่อนๆแบบนี้แล้วนะคะมีแต่ snow ขาวไปหมดเลยจ้ะ เสียงดังหน่อยก็ต้องขออภัยนะคะเพื่อนๆ เขาเป่า snow นะจ๊ะ ดูเลยจ้าเพื่อนๆนะเห็นไหมคะ ต้นไม้เรา แห้งแล้งนะคะต้นไม้ค่ะบ๊ายบายค่ะ ดูเลยจ้าเพื่อนๆนะเห็นไหมคะ ต้นไม้เรา แห้งแล้งนะคะต้นไม้ค่ะบ๊ายบายค่ะ พาเพื่อนๆชมสโนว์กันนะจ๊ะ อากาศ นี่นะเป็นประเทศนะจ๊ะเพื่อนๆ โอ้ยสโนว์ขาวไปหมดเลยนะเพื่อนๆสโนว์อยู่นู่นนะคะ เรา ต้นไม้ก็ไม่มีใบเลยนะคะ เย็นแล้วค่ะเพื่อนๆ จะปั่นพุ่งออกไปนะเดี๋ยวสมคิดถ้าสมคิดเดินไปถึงนะคะสมคิดจะให้ดูนะคะเวลาเขาปั่นสโนว์ เสียงดังนั่นไม่ใช่เสียงอะไรนะคะเพื่อนๆเป็นเสียงรถที่เขาเก็บสโนว์นะจ๊ะ เขาก็จะใช้สโนว์ก็ ใช้ชีวิตกันแบบปกตินะคะ ลุยป่าสโนว์จ้า ก็ตกลงมาพอสมควรนะจ๊ะ สมคิดก็ใส่ เพื่อนๆเดิน ใช้ชีวิตกันแบบปกตินะคะ นี่ นะเพื่อน นะสโนว์ เพราะว่ามันก็เป็น ภูมิภาคของแต่ละประเทศนะที่เขามี อากาศที่แตกต่างกันไปหลายๆที่นะ ดูนะเพื่อนๆแต่ตอนนี้ก็เห็นเป็นเรื่อง เสียงเขาเอ่อเสียงที่ดัง ก็เป็นเสียงรถ เก็บสโนว์นะจ๊ะที่เขาปั่นสโนว์ไว้นะคะเพื่อนๆสโนว์อยู่นู่นนะคะ เรา นะเพื่อน นะสโนว์ จะปั่นพุ่งออกไปนะเดี๋ยวสมคิดถ้าสมคิดเดินไปถึงนะคะสมคิดจะให้ดูนะคะเวลาเขาปั่นสโนว์ เดินอยู่ในน้ำแข็งเลยนะคะวันนี้นะเพื่อนๆใส่หมวกสองชั้นเลย <laughs> อากาศหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆแต่ก็เอ่อ นี่ก็เป็นทางเดินนะนี่ก็จะเดินไปเพื่อนๆ นะคะสโนว์จ้ะ ให้ออกจากฟุตบาทจ้ะไม่ให้มัน จะได้เดินไม่ลำบากเพื่อนๆก็ปั่นออกจากฟุตบาทนะ เพราะว่ามันก็เป็น ภูมิภาคของแต่ละประเทศนะที่เขามี อากาศที่แตกต่างกันไปหลายๆประเทศนะจ๊ะเพื่อนๆ โอ้ยสโนว์ขาวไปหมดเลยนะเพื่อนๆ เดินอยู่ในน้ำแข็งเลยนะคะวันนี้นะเพื่อนๆใส่หมวกสองชั้นเลย <laughs> อากาศหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆแต่ก็เอ่อก็มีเครื่อง กันความหนาวนะ จะเป็นเสื้อนะคะ แล้วก็